เดือนกว่าๆมาอยู่บ้าน ตั้งแต่วันที่ 12 เดือน 12 ปี 63 ชื่อน้อง Angie Cat Princess โอ้โห ซนมากเลย พออิ่มแล้วก็ซนเลยเนี่ย วิ่งกระดุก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 เลย วิ่งกระดุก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 เลยเนี่ย โอ้โห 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 หงายท้องเลยเหรอลูก หงายท้องเลยอ่ะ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 หงายท้อง หงายท้อง หงายท้อง เข้าพุง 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 โอ้โห โอ้โห มันอิ่มแล้วมันสบายใจนะ อิ่มแล้วมันสบายใจใช่ปะ อิ่มแล้วมันสบายใจ อิ่มแล้วสบายใจ ซนไหมเนี่ย ซนไหมเนี่ย โอ้ย หงายท้องอย่างนี้เลยเหรอ หงายท้องอย่างนี้มันก็ร่วงสิลูก พลิกตัวอย่างนี้มันก็ร่วงสิคะ โอ้โห อิ่มแล้วมันคึกกันเนี่ย อิ่มแล้วมันคึกกันเนี่ย อิ่มแล้วมันคึกเนี่ย อิ่มแล้วคึกเนี่ย คึกเลย คึกเลย ทำไมต้องมานอนบนตัวเขา ดู ดู เอา เอา เอา